รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น เปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยโควิด สิบเก้า เน้นความปลอดภัยของนักเรียนสูงสุดของโรงเรียนอนุบาลนางรองจังหวัดบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม ติดตามการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านศรีวาเดอร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง New Normal ชีวิตวิถีใหม่ของโรงเรียนบ้านกลางนาเดือจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของโรงเรียนพระราชประสงค์บ้านทรายขาวจังหวัดปัตตานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสาม และสำหรับในช่วงของครูดีศรีสปทสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูนิรัชยาวันมีนรงค์คุณครูโรงเรียนบ้านไร่จังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่กับตอนที่มีชื่อว่าครูบูรณาการสามร้อยหกสิบองศาเพื่อพัฒนาผู้เรียนแบบยั่งยืน ร่วมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป